และนี่คือหูฟังสไตล์ Open Ear อีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับมาจากทางแบรนด์ OpenRock นะครับมีชื่อว่า OpenRock รุ่น เอส สอง หูฟังทรงสปอร์ตใส่สบาย คุณภาพเสียงไม่ธรรมดา เพราะรองรับ LDAC และ Hi-Res ดีไซน์การทำสีของเขานะครับ จะสังเกตว่าจะมีจุดขาวๆเล็กเนี่ยไม่ใช่เป็นฝุ่นนะครับ แต่เป็นดีไซน์ของเขานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบบ Type C ผิวสัมผัสของตัวเคสเนี่ยจะมีความด้านๆนะครับทำให้จับถนัดมากขึ้นไม่ลื่นนะครับ ดีไซน์ของหูฟังมาในแบบ Open Ear หรือจะเรียกว่าแบบคล้องหู ให้ความกระชับ เหมาะสำหรับกิจกรรมที่ต้องการความเคลื่อนไหวเยอะๆ น้ำหนักเบาเพียง เจ็ด กรัมต่อหนึ่งข้างนะครับ ตัวนี้ใช้วัสดุที่เป็น soft silicone และโครงสร้างไทเทเนียมที่ออกแบบมาให้กระจายน้ำหนักได้ดีมากขึ้น และใส่นานๆเนี่ยไม่ปวดหูด้วยนะคือถ้าคุณแบบเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหนักๆ
อย่างได้เลย ครับวิธีการ
เหงื่อเยอะ ต้องการความมั่นคงอ่ะ หรือว่าใส่กระชับหูเนี่ย รุ่น เอส สอง เนี่ยครับคือคำตอบ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้แน่นกระชับไม่หลุดง่าย ชัดเจน แม้เป็นหูฟังแบบ Open Ear นะ ไม่ต้องยัดหู รองรับ Codec LDAC และ Hi-Res Audio อีกด้วย ตัวนี้มีระบบ Fast Charge ด้วยนะครับ ชาร์จเพียง ห้า นาทีเนี่ย ใช้งานได้สูงสุดอีก หนึ่ง ชั่วโมงเลย หูฟังรุ่นนี้นะครับ มีไมค์สี่ตัวนะครับ พร้อม เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน ซึ่งใช้สำหรับในการสนทนา เพื่อให้เสียงพูดของเราเนี่ยคมชัด โดยการตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไป ทำให้พูดคุยได้ชัดเจน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง ลองมาฟังคุณภาพเสียงกันสักหน่อยครับ
Unseen but pulling me close. Every heartbeat, a tiny rebellion. Every breath, a quiet walk.
สำหรับในส่วนตัว OpenRock รุ่น เอส สอง นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เคสชาร์จ ใช้งานได้สูงสุด สามสิบสอง ชั่วโมง แต่หากใช้งานต่อครั้งเนี่ย หูฟังใช้งานได้ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ กันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า
ผมสรุปให้ฟังครับว่าตัว
มีไมค์ว่าตัว OpenRock เอส สอง เนี่ยเหมาะกับใครใช่ไหมครับ เหมาะสำหรับสายสปอร์ตที่เน้นความมั่นคงในการสวมใส่ที่ต้องการเบสแน่น และรายละเอียดเสียงที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี LDAC นะครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงในระดับ Hi-Res กันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า อีกด้วย สรุปให้เลือกตัว เอส สอง นะครับ หากเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่สุดของคุณภาพเสียง และความมั่นคงในการสวมใส่ในการออกกำลังกายที่สมบุกสมบัน